สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เกอร์ก็จะมาอัปเดตข่าวสารประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันยี่สิบสามนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามีเรื่องที่ต้องอัปเดตด้วยกันหลายเรื่องครับทีมชาติเวียดนามครับตอนนี้พวกเขาเนี่ยยังไม่ชัวร์นะครับว่าจะเข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่นะครับถ้าวันนี้พวกเขาเกิดแพ้ทางด้านของไต้หวันขึ้นมาโอกาสตกรอบก็ยังมีอยู่นะครับส่วนทีมชาติไทยของเราครับวันนี้เจอกับมองโกเลียเป็นงานสบายๆถ้าชนะก็มีโอกาส ranking ขยับขึ้นไปอีกนะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เรามาพูดคุยกันครับ อย่างที่พวกเราทราบกันนะครับว่าศึกชิงแชมป์เอเชียนะครับเดินทางมาถึงวันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะครับแล้ววันนี้ครับทีมชาติไทยของเราก็มีโปรแกรมลงแข่งนะครับในการเจอกับมองโกเลียนะครับเวลาหกโมงเย็นเนาะซึ่งก็แน่นอนครับทีมชาติไทยเหนือกว่ามองโกเลียอยู่พอสมควรเลยนะครับทีมชาติไทยของเราอยู่อันดับที่สิบหกของโลกส่วนมองโกเลียครับอยู่อันดับที่หกสิบแปดของโลกนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าอันดับเนี่ยห่างกันเยอะพอสมควรแต่ในเรื่องของอันดับตรงนี้ไม่เป็นปัญหาครับผมมองว่าทีมชาติไทยเนี่ยน่าจะชนะมองโกเลียได้อยู่แล้วโอ๊กว่า สามศูนย์ เนี่ยต้องมีแบบสบายๆเลยแต่สิ่งที่เราจะได้กลับมาครับนั่นก็คือคะแนนถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายครับแต่ก็ดีพอที่ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยนะครับแซงบัลแกเรียขึ้นไปเป็นอันดับสิบห้าค่อนข้างที่จะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมชาติไทยตามบัลแกเรียอยู่แค่หนึ่งคะแนนนิดๆเท่านั้นเองนะครับโอ๊คเชื่อว่าในการเจอกับมองโกเลียในครั้งนี้ทีมชาติไทยก็น่าจะบวกประมาณสองแต้มนะซึ่งแน่นอนครับพวกเราก็จะแซงทางด้านของบัลแกเรียอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นครับอันดับสิบห้าอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมทีมชาติไทยแซงได้อย่างแน่นอนนะครับโอ้โหแล้วก็จะตามฝรั่งเศสเพียงแค่ สองถึงสาม แต้มเท่านั้นซึ่งโอ๊คมองว่าเราจบทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียเนี่ยโอกาสที่เราจะแตะอันดับสิบสี่ของโลกเนี่ยเป็นไปได้สูงมากๆเลยครับส่วนสายทีมชาติไทยเราก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับไทยเราก็น่าจะเข้าเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับและออสเตรเลียก็จะเข้าเป็นอันดับที่สองนะครับส่วนสาย B นะครับก็น่าจะเป็นญี่ปุ่นอันดับหนึ่งอินเดียอันดับที่สองนะครับเกมที่อินเดียเนี่ยสามารถชนะอิหร่านได้นะครับทำให้พวกเขาเนี่ยน่าจะเข้าเป็นอันดับที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับส่วนเกมที่เจอกับญี่ปุ่นในวันนี้ยกมองว่าจะแพ้ชนะก็ไม่น่าจะมีผลอะไรครับอินเดียเข้าแน่นอนเนาะกับญี่ปุ่นนะครับส่วนกลุ่ม C ครับอันนี้ยกมองว่าเดือดพอสมควรครับเพราะว่าเวียดนามเนี่ยครับถ้าเกิดพวกเขาแพ้ให้กับไต้หวัน สามศูนย์ หรือ สามหนึ่ง นั่นหมายความว่าเวียดนามตกรอบทันทีครับโอ้โหส่วนเกาหลีนะถามว่าโอกาสตกรอบก็ยังมีไหมก็ต้องบอกว่าก็ยังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้มองว่าชุลมุนชุลเกกันพอสมควรนะครับคิดไปตอนนี้มันหลายทฤษฎีเหลือเกินเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอผลการแข่งขันดีกว่าครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งคู่ที่ต้องจับตาสุดๆเลยโอ๊คมองว่าก็น่าจะเป็นไต้หวันกับเวียดนามนั่นแหละครับซึ่งแน่นอนครับดูไปแล้วไปเบลเกอร์บรรยายสดเหมือนเดิมนะครับบ่ายสามโมงตรงมาพูดคุยมาลุยกันได้นะครับส่วนกลุ่ม D ครับอันนี้แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับในการเข้ารอบนะครับนั่นก็คือจีนและคาซัคสถานนะครับก็ชนะมาด้วยกันทั้งสองแมตช์ก็ลอยลำเข้ารอบด้วยกันไปทั้งคู่แล้วนะครับทีนี้ครับเรามาดูโปรแกรมในรอบที่สองกันบ้างครับก็จะเอาที่หนึ่งที่สองของแต่ละกลุ่มเนี่ยมาแบ่งสายกันนะครับโดยกลุ่ม E นะครับก็จะมีที่หนึ่งที่สองของสาย A นะครับแล้วก็ที่หนึ่งที่สองของสาย C ส่วนกลุ่ม F ครับจะเป็นที่หนึ่งที่สองของสาย B และที่หนึ่งที่สองของสาย D นะครับซึ่งดูจากตารางตรงนี้ทีม A นะครับที่หนึ่งของสาย A เนี่ยจะแข่งเวลาบ่ายสามแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยถ้าไทยเข้าที่หนึ่งเนี่ยก็จะเลื่อนมาแข่งหกโมงอยู่แล้วเพราะเราเป็นเจ้าภาพก็มีการสลับเอาตามความเหมาะสมเนาะก็จะเริ่มแข่งขันกันครับวันที่สามกับวันที่สี่นะครับในรอบที่สองซึ่งโอ๊คมองว่าก็ไทยแข่งหกโมงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับและตรงนี้ครับคือสิ่งสำคัญมากๆครับถ้าเกิดเราสามารถเก็บชัยชนะในรอบที่สองได้นะครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยครับก็จะมีโอกาสทำแต้มในการแซงฝรั่งเศสขึ้นไปเป็นอันดับที่สิบสี่ได้อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนๆและถ้าทัวร์นาเมนต์นี้ทีมชาติไทยครับเกิดทำผลงานได้ดีถึงขั้นเป็นแชมป์แบบไร้พ่ายเลยนะครับทีมชาติไทยของเรามีโอกาสที่จะแซงเบลเยียมขึ้นไปเป็นอันดับที่สิบสามได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆดีไม่ดีอาจจะแตะแตะเยอรมันได้ด้วยนะแต่ผมมองว่าอันดับสิบสองเนี่ยก็น่าจะยากพอสมควรแต่อันดับสิบสามเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ครับถ้าเกิดพวกเราสามารถเอาชนะญี่ปุ่นสามารถเอาชนะจีนได้นะครับในรอบรองหรือในรอบชิงเนี่ยโอ๊คมองว่าทีมชาติไทยคะแนนจะพุ่งแบบปี๊ดปี๊ดเลยครับเพื่อนๆการคัดเลือกโอลิมปิกเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่ได้ลุ้นเหมือนกันสำหรับทีมชาติไทยในการลุ้น ranking นะครับก็แน่นอนครับลุ้นให้ทีมชาติไทยได้แชมป์ครับโอ๊คมองว่าไม่มีอะไรที่เหมาะสมไปมากกว่านี้แล้วครับเพื่อนๆจีนส่งชุดเยาวชนบวกกับชุด B มาญี่ปุ่นส่งชุด B มาครับแน่นอนครับเล่นที่บ้านเราด้วยเราชุด A จัดแบบเต็มๆซึ่งโอ๊คมองว่านี่เป็นโอกาสที่ดีมากๆที่ทีมชาติไทยของเราจะทำ ranking ให้ดีที่สุดครับแต่เอาเป็นว่าไปกันทีละ step ไปกันทีละขั้นตอนก่อนครับเอาเกมวันนี้หกโมงกดมองโกเลียให้ยับแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปเป็นอันดับสิบห้ารอรอบสองไปลุ้นกันว่าจะเจอใครนะครับระหว่างไต้หวันระหว่างเวียดนามระหว่างเกาหลีครับซึ่งใครก็ได้อุ๊กมองว่าเป็นเกาหลีก็ดีเพราะว่า ranking จะได้สูงๆหน่อยนะครับเราก็จะสามารถแบบได้คะแนนบวกขึ้นมาเยอะส่วนเวียดนามถามว่าดีไหมอ่ะก็ดีถ้าเวียดนามชนะไต้หวันมานะครับ ranking เวียดนามก็จะได้เยอะๆแล้วเดี๋ยวเราไปรวบชนะเวียดนามก็จะบวก ranking ของเราเพิ่มเข้าไปอีกครับซึ่งโอ๊คมองว่าเป็นผลดีต่อเราทั้งหมดใครก็ได้ตอนนี้นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่โอพูดมาเนี่ยต้องพูดในลักษณะที่เงื่อนไขเนี่ยทีมชาติไทยของเราสามารถชนะได้นะถ้าแพ้นี่ก็ตรงข้ามกันเลยนะครับคะแนนเราก็จะลบไปอีกแต่โอมองว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยน่าจะไปถึงรอบชิงได้นะอันนี้มุมมองส่วนตัวนะก็ผิดถูกยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูกันละครับว่าจะเป็นอย่างไรเนาะเอาละครับเริ่มเพื่อนละครับคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาเจอกันเริ่มคู่แรกเลยครับไต้หวันกับเวียดนามเดี๋ยวโอ๊คบรรยายอย่างแน่นอนเนาะแล้วก็ต่อด้วยคู่หกโมงเย็นทีมชาติไทยกับมองโกเลียนะครับจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้อยู่กันยาวๆเลยนะครับวันนี้โอ๊คขอตัวลาไปก่อนได้กลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ